สำนักหอสมุดจัดกิจกรรม เค เค ยู แอล Share and Learn สองพันสิบเจ็ด Innovation Service for Research University การพัฒนานวัตกรรมบริการเพื่อการเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำระดับโลก เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแบ่งปันประสบการณ์การทำงานร่วมกัน โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วนิดาแก่นอากาศ ผู้อำนวยการสำนักหอสมุด กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนบุคลากร ผู้สนใจ และผู้ร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บริเวณโถงอเนกประสงค์ สำนักหอสมุดชั้น สอง อาคารศูนย์สารสนเทศ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วนิดาแก่นอากาศ ผู้อำนวยการสำนักหอสมุด กล่าวว่าการจัดกิจกรรม เค เค ยู แอล Share and Learn สองพันสิบเจ็ด นี้ จัดภายใต้หัวข้อการพัฒนานวัตกรรมบริการเพื่อการเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำระดับโลก โดยมีกิจกรรมหลักๆ สาม กิจกรรมคือ หนึ่ง การจัดงาน Share and Learn เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลงานทางวิชาการ ผลงานที่เป็นแนวปฏิบัติที่ดี มาตรฐานการปฏิบัติงาน การพัฒนางานประจำสู่การวิจัย งานวิจัย กรณีศึกษา การศึกษาผู้ใช้ การประเมินผลการดำเนินงาน การปรับปรุง กระบวนการและนวัตกรรม สอง การจัดงาน Open House เพื่อจัดแสดงนวัตกรรมการบริการต่างๆ และ สาม การเสวนาวิชาการเรื่อง Share and Learn for World Class University ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับบุคลากรสำนักหอสมุดและผู้ที่สนใจ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน และเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการบริหารจัดการองค์กร เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับบุคลากรหอสมุด บุคลากรศูนย์ สถาบัน สำนัก และเครือข่ายความร่วมมือระหว่างห้องสมุด แหล่งเรียนรู้และผู้ที่สนใจ ด้านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen กล่าวว่า การจัดการความรู้หรือ knowledge management นับเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ปัจจุบันนิยมนำมาใช้เพื่อพัฒนาองค์กร พัฒนาศักยภาพของคน พัฒนาประสิทธิภาพของงาน และพัฒนาคุณภาพองค์กร เพื่อนำไปสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เป็นการแสดงออกถึงความพร้อมของหน่วยงาน ในการสนับสนุนบุคลากร ให้มีโอกาสแสดงผลงาน อันเกิดจากการทำงาน ซึ่งได้พัฒนากระบวนการและขั้นตอนจนเกิดผลดีในการปฏิบัติงานประจำของตน ส่งผลให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันของผู้ปฏิบัติงาน ส่งเสริมยกย่องความวิริยะในการทำงานเพื่อองค์กร และการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ตามแนวทางของการจัดการความรู้ การจัดงานในครั้งนี้นับเป็นปีที่ แปด ของการจัดกิจกรรม มีผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั้งหมด สามสิบสอง ผลงาน โดยผลการประกวด การจัดการสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรม ผู้ที่ได้รับรางวัลระดับดีเด่น คือนางสาวกิติยา สุทธิประภา บรรณารักษ์ปฏิบัติการ นอกจากนั้นยังมีการนำเสนอเทคโนโลยีสารสนเทศ ในรูปแบบที่ทันสมัยของวงการห้องสมุด พร้อมทั้งการนำเสนอผลงานด้วยโปสเตอร์และคลิปวิดีโอ อีกทั้งมีนิทรรศการการแสดงนวัตกรรมใหม่ของวงการห้องสมุดอีกด้วย